เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็กล่องเบลอเทอร์เลยนะฮะโคตรใหญ่นะฮะดูเทียบกับมือผมนี่ก็สภาพทั้งโต๊ะของผมนะฮะ นู่นก็จะเป็นโซนใหม่นะฮะโซนเลโก้ฮะแต่ก็อย่าเพิ่งดูเลยฮะเดี๋ยวค่อยรีวิวเรียงตัวเลยนะฮะอันนี้ก็ของเล่นทั้งหมดนะฮะไม่ใช่ของเล่นเป็นโมเดลนะฮะ โอ้นี่ฮะภูมิใจเสนอฮะเลโก้ thesflx นะฮะชื่อช่องผมเอง โคตรเฟี้ยวต่อเองกับมือนะฮะ มาเข้าสู่ซันจิขาดำตัวนี้กันดีกว่าซันจิตัวนี้ก็ประมาณสเกล1:4นะฮะงานจีนนะฮะงานของจีนเป็นงานก๊อปเรซินค่ายดรีมนะฮะตัวนี้ โอเคมาดูเทียบขนาดเทียบกับมือผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ ผมต้องถือกล้องแบบนี้แล้วก็แกะเอานะฮะเพราะว่ามัน กล่องเบลเลอร์เลยนะฮะวางเต็มโต๊ะผมเลยฮะดูนี่ขนาดโต๊ะกับขนาดอันนี้ฮะขนาดกล่องคือใหญ่มากฮะ มาฮะ โอเค เก็บไป ป๊าบ นี่ผมยืนเก้าอี้ถ่ายเนี่ย โอเค โอเคผมขอยืนปกติดีกว่าอย่าไปยืนบนเก้าอี้เลยมา โคตรเบลอเบอร์เทอร์นะฮะ สเกล1:4กันเลยทีเดียวเชียว ป๊าบ ยังไม่ออกนะฮะแข็งแรงมาทางเรือซะด้วย ส่งตรงจากพี่จีนอีกเช่นเดิมนะฮะ สนนราคาอยู่ที่ อันนี้ 2,107 บาทนะฮะ ผมสอยมาแพงอยู่ แพง ค่าส่ง107 บาทนะฮะราคาของมันประมาณ 1,000 2,000 แหละโอเค แทงลงไปฮะ ยังมีอีก ลำบากลำบนเหลือเกิน เฮ้ยเกือบแทงโดนกล่องนะฮะ เกือบร้อง โอเค เพราะว่ามือนึงมันแทงลำบากนะครับมือนึงผมก็ถือกล้องมือนึงผมก็ต้องแทงไอ้นี่ด้วย เอาละฮะเอาละ ไกลแล้ว เปลี่ยนมือแป๊บนะฮะ โอ้โหลำบากลำบนเกิน ลำบากลำบนเกิน โอเค โอ้โหแม่นหนาเกินพี่จีนกู พี่จีนตัวตึงแพ็คอย่างแน่น แต่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะพอแพ็คแน่นมันก็ดีอยู่แล้ว โอ้ยแน่นเกิน นี่นะฮะเอา นี่ฮะ มาร์คเขาให้ ได้ยังวะเนี่ย เหลืออีกนิดนึงนะฮะอันสุดท้าย เกมสุดท้ายนะฮะ ขอบคุณดาบซามูไรนะฮะ ถึงกับลิ้นพันเป็นซามูไรเลยทีเดียว ขออีกที โอเค ได้ละ ทีนี้ต้องได้แน่นอน กล้องมันก็จะสั่นๆหน่อยนะ เพราะผมใช้มือหนึ่งถือแล้วก็มือหนึ่งแกะนะฮะ โอเค น่าจะได้ละ ได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นกันดั้มนะฮะ กันดั้มที่ผมจะรอรีวิวเดี่ยวๆนะฮะ ให้ดูกันก่อน โอเค เดี๋ยวไปติดตามกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นลูกบอลนะฮะ ลูกบอลของผม นั่นก็เป็นเลโก้นะฮะ โซเรโก้ ก็ลูกบอลกับรองเท้านะฮะ ที่รีวิวไปแล้ว ลูกบอลนี้นี่เดี๋ยวเตรียมลงนะฮะ หรืออาจจะลงได้เห็นลูกบอลก่อนอันนี้นะฮะ เพราะอันนี้น่าจะต้องใช้เวลาตัดต่อนานอยู่ โอเคมาละ แป๊บหนึ่ง โอเคเปิดได้ละ ใจเย็นนะฮะ รอกันก่อน โอเค ข้างหนึ่งเสร็จเหลือข้างหนึ่งนะฮะ แทงมันออกมา โอเค มาละ มาละ โคตรเท่นะฮะ สเกล1:4 โอเค นี่ออกไป นี่นะฮะ ไม่ใช่รีวิวกระดาษลัง โอ้โห โคตรใหญ่ แล้วก่อน ขอแป๊บหนึ่งเลย วางพื้นเลยจังหวะนี้ นี่คือขนาดโต๊ะผมนะ เริ่มเพิ่มนี่ยังไม่พอนะฮะ ต้องวางพื้นละ แล้วผมจะยกขึ้นมายังไงวะเนี่ย โอเค ต้องใช้เท้าช่วยแล้วนะฮะ มันหนักเกิน ยกมือเดียวเลยเนี่ย โอเค แป๊บหนึ่ง ผมจะเอามายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องใช้2มือแล้ว โอเค วุ่นวายหน่อยนะ เอาล่ะ นี่ฮะ กล่องขนาดกล่องเบิ่มเทิมเลยนะฮะ ใส่เท้าผมไปได้เลยอ่ะ นี่ฮะ ผมลงไปนอนได้เลยมั้งเนี่ย แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะ มา ช่างมันฮะ นี่ครับผมซันจิ โอ้ยเชี่ยแรงแรงแรงใจเย็น โอเค ผมขอยกขึ้นมาก่อน ป๊าบเขาให้ นี่นะฮะ พ่อกุ๊กโหดซันจินะฮะ เกล1:4นะฮะ นี่ฮะ มาดูกล่องข้างในกัน โคตรเฟี้ยว อุ้ย แกะไม่ออก ป๊าบ แกะออกแล้ว ออกยังวะเนี่ย โอเค ออกแล้วฮะ นี่ อุ้ย โอ้ย นี่แค่แกะนะเนี่ย โคตรลำบาก ใครไม่อยากดูตอนแกะก็ข้ามไปเลยนะฮะ โคตรโหดโคตรเท่ตอนแกะขนาดแค่แกะนั่นแหละ แค่แกะยังโหดขนาดนี้ถ้า แกะเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนเชโด นี่ฮะ อีกนิดนึง เห็นหัวแล้วนะเห็นหัวแล้วนะเห็นหัวแล้วนะซันจินะเห็นหัวแล้ว โอเค ฝั่งสุดท้ายนะฮะ กาวด้านสุดท้าย อุ้ย กาวด้านสุดท้ายโอเค ได้เวลากระซวกออกมาฮะ มันไม่มีกล่องแดงนะฮะมันเป็นพลาสติกมางูๆอย่างนี้เลยนะก็เข้าใจฮะมันเป็นงานจีนมันไม่มีกล่องแดงมาให้นะหมายถึงกล่องที่เอาไว้ใส่ เนี่ยนะฮะก็เป็นกล่องเปล่าๆอย่างนี้เลยนะฮะ กล่องโคตรเปล่านะฮะแต่น้อยก็แพ็กเกจดีนะฮะ โหวงๆเลยฮะขนาดมือผมนี่ โคตรใหญ่โคตรสูงนะฮะกล่องดู โอเคช่างเถอะ โอเคมันไม่มีกล่องเหมือนลูฟี่ตัวนี้นะฮะนี่ลูฟี่ยังมีกล่องแดงมาให้ มาดูนี่นะฮะโอเค นอนไป เคแพ็กเกจจิ้งโคตรหนานะฮะมาทางเรือซะด้วยกล่องนี้เลยต้องหนาหน่อยหรือเปล่าเกี่ยวหรือเปล่า โอเคอัญเชิญดาบก่อน ดาบปิดวิญญาณ โอเค ออกยังวะยังไม่ออก นี่นะฮะลองต่อไป เดี๋ยวข้ามไปดูตอนแกะฟอยล์เลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่แกะฟอยล์แกะ bubble เลยนะฮะไปนะฮะก็แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับซันจินะฮะ นี่คือตัวขนาดตัวมันนะนี่ขนาดมือผมโอเคนี่ขนาดมือผมกับตัวซันจิโคตรเบลอเลย ดูนะฮะ ซันจิตัวนี้ฐานมันจะเอียงๆหน่อยอ่ะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะโคตรเศร้าฐานเอียงนะฮะ แต่ก็เข้าใจอยู่แหละมันเป็นจีนนะฮะ ฐานมันจะเอียงนะฮะนี่คือขนาดทั้งตัวนะฮะ detail รายละเอียดค่อนข้างโอเคเลยนะ นี่นะฮะ detail รายละเอียดโอเคมาก แต่ฐานมันเบี้ยวนะฮะเดี๋ยวผมหาวิธีซ่อมดู โอเค ซันจินะฮะ โอเคฐานหินสวยอยู่นะ ลายไฟก็ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ แต่ประเด็นคือฐานมันเอียงไปเอียงมาเนี่ยสิครับนี่ โคตรเฟี้ยวเลยโยกเยก น่าเศร้านะเดี๋ยวผมต้องหากระดาษหนุนละโอเค โอเคมาดูรายละเอียดของซันจิตัวนี้กันนะฮะ มันเปิดไฟได้ด้วยนะตัวนี้ นี่คือด้านหลังนะฮะ เป็นไฟแบบนี้นะฮะ กำลังโคตรสวยนะฮะสวยจริง อันนี้คือที่ต่อไฟนะฮะโอเคเปิดไฟได้ ตรงรองเท้านะฮะดูมือนะฮะไล่รายละเอียดมือขึ้นไป เยเคแล้วก็ดูดบุหรี่นะฮะควันออกมานี่คือหน้านะฮะหน้ามัน นี่คือหน้าซันจินะฮะ โอ้น่าเศร้าอีกหนึ่งจุดนะฮะใครจะซื้อดูให้ดีๆนะฮะ ดูจุดนี้กันให้ดีๆฮะกาวมือมานะฮะกาวบุหรี่มานะซันจินะ ข้างหลังมาหาตำหนิกันดีกว่ามาข้างหลังมีอะไรอีกนะฮะ หมดเถอะไม่ต้องมีแล้วตำหนิ สงสารผมเถอะ ตั้งแต่ซันจิไอสีพิเศษมันมีตำหนิไปผมก็แซดเลยนะฮะ โอเคแล้วมีอะไรอีกเนี่ยหมดแล้วใช่ไหมตำหนิเนี่ยมันมีแล้วนะ โอเคโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะฮะโคตรสวยโคตรเท่ นี่ฮะดูกันเต็มๆอีกหนึ่งที นี่ฮะ โคตรเฟี้ยวโอ้ย้อนแสง นี่ฮะดูกันเต็มๆอันนี้ก็เปิดไฟได้นะนี่รีโมทนะฮะ นี่ก็สายไฟ โอเค ไปฮะเดี๋ยวไปดูตอนเปิดไฟเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูชุดก่อนให้ดูชุดก่อนนี่ ตั้งแต่บนลงล่างนะฮะ นี่นะฮะ รายละเอียด detail ค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่เสียอย่างเดียวนะฮะ มันโยกไปโยกมานะฮะผมต้องหาอะไรมาหนุนโอเค ด้านข้างนะฮะด้านข้างมา นี่นะฮะ เทลค่อนข้างโอเคเลยนะ นี่ฮะ โคตรเฟี้ยวเลยนะฮะไปฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปรอดูตอนเปิดไฟกันเลยครับผมเอาละฮะนี่ก็จะเป็นตอนเปิดไฟนะฮะ เวลาเสียบปลั๊กไฟไฟมันก็จะติดเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มันจะเตรียมแบบนี้เลยนะถ้าเปิดปลั๊กเปิดไฟมา โอเคเดี๋ยวผมลอง โหมดให้ดูนะ นี่เป็นสีแดงนะ เรามาโฟกัสที่ไฟดีกว่า นี่คือสีแดงนะฮะ กดลงมาก็ไล่สีหรือเปล่า มันต้องเริ่มจากอันข้างล่าง ไม่มีอะไรนะฮะปุ่มนี้ก็จะเปลี่ยนสีฮะไม่เปลี่ยนหรอ นี่นะฮะมันจะไล่สีลงมานะฮะ ล่างขึ้นบนนะฮะเปลี่ยนไปตามสี โอเคแล้วต่อมาก็นี่นะฮะนี่ อันไหนที่มันกดได้มันก็จะขึ้นสีให้นะอันไหนที่กดไม่ได้ก็ช่างแม่งฮะ นี่ฮะ โอเคไม่ได้นะปุ่มนี้ อ้อโฟกัสหน่อย ผมชอบโหมดนี้นะฮะ โหมด fade เนี่ยนะฮะโคตรเท่ฮะตอน fade สวยเกิน ตอน fade โคตรสวยนะฮะ คือไฟสีอื่นๆนะฮะ นี่สีน้ำเงิน นี่ก็ไล่ลงมาหรือเปล่า นี่ก็เป็นสีแดงนะฮะ มันไล่สียังไงของมันก็ไม่รู้นะฮะรีโมทอันนี้ โอเค นี่ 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 แล้วก็อันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูไล่เลย นี่นะฮะ บางปุ่มก็ใช้ได้ บางปุ่มก็ไม่ใช้ไม่ได้นะ อย่างที่บอกมันเป็นน้องจีนจีนนะฮะ นี่คือปรับไฟขึ้น ปรับไฟลงนะ ความสว่าง ปั๊บปั๊บ ปรับโฟกัสที่โมเดลฮะ กดไปไม่มีผลอะไรนะ มาดูแบบปิดไฟกันนะฮะ ไฟแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โคตรสวยนะฮะ เชโด นี่ขนาดปิดไฟ นี่ปิดไฟนะฮะ มาดูปิดไฟแบบ โหมดแรกกันฮะ โอเค โหมดแรก แถวแรกไม่มีอะไรนะฮะ แถวที่2ฮะ เปลี่ยนสีดิ นุ่ม มาแน่ แถวที่2ก็เป็นหาอะไรวะเนี่ย รีโมท โคตรตึงนะฮะ โอเค โหมดแรก ขอเอาแบบโหมด fade นะฮะ โหมด fade กดไม่ติดนะ รีโมทพังไปแล้วเรียบร้อย วิธีแก้ปัญหาของคนไทยนะฮะ ทุบหนึ่งทีฮะ โอเค เดี๋ยวก็ติดเหมือนเดิมฮะ รีโมท โอเค เห็นไหม บอกแล้วทุบหนึ่งทีฮะ ติดหมดเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าประเทศไทยนะฮะ นี่คือแบบโหมด fade นะฮะ โคตรสวย ผมชอบโหมดนี้ที่สุดนะ ส่วนตัว อันนี้ฮะ อันล่างสุด โหมดอะไรก็ไม่รู้ โหมด smooth นะฮะ smooth นี่ก็เป็นโหมด smooth ไม่รู้กดติดหรือเปล่านะ โอเค ติดนะฮะ smooth ก็จะเหมือนไฟงานวัดหน่อยนะฮะ อัน2คือโหมด fade นะ ส่วนอัน3อันนี้นะฮะ อันนี้กดไม่ได้นะฮะ ไม่รู้เป็นโหมดอะไร ต่อไปก็อันนี้นะฮะ นี่ก็เป็นกระพริบกระพริบนะฮะ เป็นโหมด flash นะฮะ flash ส่วนอันนี้ก็เป็นติดธรรมดาปกตินะฮะ เปลี่ยนสีดินุ่ม เปลี่ยนไหม ปั๊บ เปลี่ยนสีนะฮะ ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ปั๊บ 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 โอเค แล้วมาดูโหมดที่ผมชอบนะฮะ โหมด fade นะ ไป แล้วก็ขอจากลากันไปด้วยโหมด fade นะฮะ เปลี่ยนคลิปเป็นแนวตั้ง ปั๊บ ซันจิโหมด fade นะฮะ โอเค แนวนอนเหมือนเดิมเถอะ นี่นะฮะ ดูเต็มตัวกันเลยฮะ สูงมากกว่าของผมอีกนะ ไปฮะ จากลากันไปแบบนี้ละครับผม สวัสดีครับผม